ดุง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  ดุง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  สวัสดีทุกคนแวะมาทักทายเนื่องจากวันนี้เราสวย <laughs> นานๆที่เราจะสวยดังนั้นเราก็เลยแวะมาทักทายนะคะทักทายได้เราจะไม่เป็นผีนะคะ วันนี้คนสวยไปถ่ายรูปมาค่ะก็เลยสวย ก็ มาโปรโมทรอในไลฟ์ เลยนะคะสำหรับ 26 คนที่เข้ามาดูไลฟ์ก็คือวันนี้อุ้มไปถ่ายรูปมาเพื่อที่จะไปทำ photo set นะคะจริงๆก็คือเราเพิ่งทำ greeting ออนไลน์เสร็จไปเมื่อกี้นี้ สำหรับใครที่สั่งก็ส่งให้ครบแล้วนะคะว่าเผื่อใครอยากให้อุ้มอวยพรวันเกิดหรือว่าให้กำลังใจใดๆนะคะอยากให้อุ้มพูดชื่อเป็นโดยเฉพาะอะไรอย่างนี้อุ้มก็ทำให้เรียบร้อยแล้วแล้วก็ส่งแล้วนะคะแล้วก็ปิดสำหรับรอบนี้แล้ว แล้วก็พอทำเสร็จก็เลยมาไลฟ์เป็นการทักทายแบบว่าโดยรวมๆสำหรับใครที่เอ้ยว่างพอดีอะไรอย่างงี้เพราะว่าเอาจริงๆขอโทษที่อุ้มไม่สามารถจะนัดไลฟ์ล่วงหน้าได้เพราะว่าบางทีอุ้มก็แบบ ไม่รู้จะว่างไหมอะไรอย่างงี้เมื่อกี้จริงๆตอนที่อุ้มแบบกลับอะอุ้มเหนื่อยมากเพราะว่าใส่ส้นสูงไปถ่ายรูปนะทุกคนแล้วก็ รู้สึกเหมือนจะหลับรู้สึกว่าถ้าอัด greeting เสร็จอุ้มจะล้างหน้าถอดคอนแทคแล้วก็นอนนะคะแต่ว่าเอ้ยพอทำเสร็จแล้วมันก็ เอ้ยมี energy ที่จะมาไลฟ์ต่ออะไรเงี้ยมันไม่ได้ง่วงมากอะไรเงี้ยก็เลยแบบเอ้ยมาต่อได้อยู่ อะไรอย่างงี้ ประมาณนั้นนะคะก็รอบหน้าเดี๋ยวถ้าเกิดว่าอุ้มมีถ่ายรูปอีกเดี๋ยวอุ้มจะมา เปิดรับ greeting นะคะ หรือว่าเอ้ย ก็ไม่เชิงว่าถ่ายรูปรอบหน้าแต่ว่าอุ้มสามารถแต่งสวยได้เพื่อเปิดรอบ greeting นะคะช่วงนี้อุ้มมีโปรเจกต์นิดนึงอ่ะเดี๋ยวค่อยๆเล่า เอาเป็นว่าวันนี้อุ้มไปถ่ายรูปมาสำหรับที่จะทำ photo set นะคะเดี๋ยวรอดูรูปกันแล้วก็เดี๋ยวอุ้มทำนู่นทำนี่ทำนั่นแล้วเดี๋ยวเอามา preview แล้วก็เปิด pre-order ให้ทุกคนได้จับจองกันนะคะก็จะเป็นอุ้มในลุคนี้กับสวนกุหลาบนะคะสวยๆแล้วก็ ใช่ แล้วอันนี้ก็คืออุ้ม ก็จะเก็บ ค่าที่แบบว่า photo set เนี่ยเก็บไว้เป็นต้นทุนในการทำโปรเจกต์ที่ใหญ่ขึ้นของอุ้มนะคะก็คือ ช่วงนี้ อุ้มตั้งใจว่า อุ้มจะทำ photobook <laughs> photobook จะทำ photobook แล้วนะ ทุกคน ความฝันอันยิ่งใหญ่ของอุ้มจะเป็นจริงแล้ว <laughs> มีใครอยากได้บ้างเอ่ย เป็น photobook in London เลยนะคะ อุ้มก็เตรียมเซตเอาไว้แบบจุกๆเลยนะคะ ชุดแบบประมาณ 7-8 ชุด แล้วก็ มีพี่สไตลิสต์คอยดูแลนะคะ แล้วก็ถ่ายที่ลอนดอน แต่ว่าต้องสาธุสาธุให้ แดดออกแล้วก็ฝนไม่ตกนะคะ แล้วก็ดอกไม้ยังไม่เหี่ยวนะคะ เพราะว่าเราจะทำให้มันออกมาเป็นแนวแบบดอกไม้เป็นสปริง แต่ว่าคอนเซปต์ชัดๆ เดี๋ยวไว้รอเฉลยตอนที่ถ่ายเสร็จแล้วนะ อันนี้ก็คือมา spoil กันล่วงหน้า ทุกคนจะได้แบบ เอ้ย เตรียมใจ เตรียมตังค์ <laughs> สำหรับใครที่อยากอุดหนุนนะคะ เพราะว่าอุ้มตั้งใจทำมากจริงๆ แล้วก็รู้สึกว่าอันนี้คือจริงๆ เหมือนสนอง need ตัวเองว่าตัวเองอยากทำ photobook มานานแล้ว แล้วก็เอ้ยเรามีความแบบ เอ้ยไม่รู้ว่าเราจะทำคอนเซปต์อะไรให้มันดีอะไรเงี้ยให้มันจึ้งตอนที่อยู่ไทยแบบไอเดียมันยังไม่มาอะไรเงี้ยแต่ตอนนี้ไอเดียมันมาแล้ว เราก็เลยแบบเอ้ยทำที่นี่เนี่ยแหละอะไรเงี้ยถึงต้นทุนจะสูงไปหน่อย <laughs> ก็เถอะเออซึ่งเอาจริงๆตอนแรกก็เราก็มีความกังวลว่าถ้าเราแบบ ทำ photobook อะไรเงี้ยมันก็เป็นโปรเจกต์ที่ค่อนข้างใหญ่แล้วเราก็อาจจะไม่คืนทุน เอ้ยแต่ว่ารอบนี้เรารู้สึกว่าเอ้ยเราจะไม่ได้โฟกัสที่ว่าเอ้ยเราจะกำไรหรือเปล่า แต่ว่า อันนี้คือเน้นคอนเซปต์ว่าเราแบบ เอ้ยเราชอบมากจริงๆอะไรเงี้ยแล้วเราก็อยากจะทำให้มันดีให้มันออกมาดู art แล้วก็สื่อสารความเป็นตัวเราออกมา แล้วก็ให้ทุกคนได้ enjoy กับงาน art ที่เราทำนะคะ ก็หวังว่าทุกคนจะตั้งตารอคอยแล้วก็ให้ความสนับสนุนกับตัว photobook เยอะๆ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือด้วยความที่ตัว photobook เองอ่ะมันค่อนข้างที่จะตึงนิดนึง เพราะว่าอุ้มคิดว่า แฟนคลับของอุ้มอ่ะก็ไม่ได้มีเยอะเนอะแล้วก็ เราน่าจะทำแบบหลักร้อยเล่มไม่ได้อะไรเงี้ย พอมันทำหลักร้อยเล่มไม่ได้ราคาต่อเล่มมันจะค่อนข้างสูง แล้วเพื่อที่จะคุม cost ไม่ให้ราคาขายของอุ้มมันสูงเกินไป อุ้มก็เลยอาจจะขอขายพวก photo set หรือว่า greeting ในการที่จะมา subsidize ต้นทุนนะคะ ก็ถ้าใครแบบว่า เอ้ย งบไม่พอซื้อ photobook อะไรเงี้ย ก็สามารถช่วยอุดหนุนอุ้มเป็นแบบว่าของชิ้นเล็กๆ อย่างเช่น photo set ซึ่งราคาค่อนข้างที่จะย่อมเยาแล้วก็เป็นมิตรกว่าอะไรอย่างงี้ก็ได้นะคะสำหรับ หรือว่า ใครที่ชอบเป็น greeting ให้แบบว่าเป็นคลิปรู้สึกอุ้มขยับตัวได้พูดได้อะไรเงี้ย ก็อันนั้นก็ได้เหมือนกันก็จะขยับราคาขึ้นมานิดนึง แล้วก็ photobook ก็จะแพงนิดนึงอะไรเงี้ย แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครอยากได้แบบครบหมดทุกอย่างเลย ก็ อุ้มอาจจะทำ box set เดี๋ยวรอดูก่อนนะทุกคน <laughs> พูดรัวมากเลย เดี๋ยวอุ้ม save ไลฟ์ไว้ให้ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูวันนี้นะคะ แล้วก็วันนี้ พูดหมดแรงแล้ว เดี๋ยวอุ้ม ไป ล้างหน้าล้างตาก่อน แล้วก็ไว้กลับมาคุยกันใหม่ โอกาสหน้านะคะ บ๊ายบาย เมา